เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทส่งท้าย สอง ตอนเมื่อดวงตาคู่นี้ไร้สีทอง เมิ่งเหยียนสือคือชื่อของข้า ข้าเกิดในวิหารเทพโหรา หนึ่งในกลุ่มอำนาจใหญ่กลุ่มหนึ่ง วิหารเทพโหราเราล้วนอยู่อย่างสันโดษมายาวนานนับพันปี บรรพบุรุษเราคือเทพชะตาหรือเทพอสูรเซียนอู มีเรื่องเล่าครั้งบรรพกาลว่าเทพอสูรเซียนอูต้องการคานอำนาจมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน เขาจึงสร้างเหล่าผู้มีดวงตาสีประหลาดออกมา เพื่อให้เราอย่างรู้ความลับของฟ้าดิน เมื่อชะตาฟ้าดินถูกเปิดเผย ทุกสิ่งจะบิดเบือนจากเดิม แต่วิหารเทพโหราเรายึดกฎคือล่วงรู้และปล่อยผ่าน ต่อให้รู้ว่าอีกสามวันตนเองต้องตาย ก็ต้องปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อยกเว้น ตอนนั้นข้ายังเด็ก ถูกเผ่าเมคาข่มขู่ให้บอกความลับฟ้าดิน ข้าทนไม่ไหวจึงต้องบอกไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมในวิหารเทพโหราที่เกิดจากข้าแต่เพียงผู้เดียว ในวันที่กลุ่มดาวเรียงตัวใหม่ ข้านั่งนับนิ้วแล้วตามหาวิญญาณดวงนั้น ข้าได้พบกับหลงไปชิง สตรีผู้หวนย้อนมาเพื่อแก้ไขอดีตของตน ข้าเข้าหานางหวังอยากเปลี่ยนชะตาตนเอง ชะตาเปลี่ยนไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง บัดนี้ข้าอายุสิบหก ในมือกำลังอุ้มเยี่ยไปตงและเยี่ยหานชิง เพราะพี่สาวคนดีของข้ากำลังตั้งครรภ์คนที่สาม ไปตรงกับหานชิง สองหวังจือแห่งแคว้นเยี่ยกำลังอยู่ในวัยอ้อแอ พวกเขาแก้มยุ้ยน่ารักน่าชัง นางคร่ำครวญว่าหากครั้นนี้ยังไม่ใช่บุตรสาว สามีผู้ขยันขันแข็งของนางต้องไม่รามือแน่ข้าเลิกใช้ดวงตาเทพโหรามาหลายปีแล้ว วันนี้อดไม่ได้ที่จะใช้ เจ้าตัวน้อยในท้องนางมีวาสนาดี ข้ามองครันของนางพลางยิ้ม ถึงกับมีวาสนากับบุตรเทพมังกรทอง พี่สาวมองค้อนข้า พยายามถามว่าใช่บุตรสาวหรือบุตรชาย ข้าได้แต่ยิ้ม เปิดเผยชะตาฟ้าดิน เดี๋ยวจะนำภัยมาสู่ทารกในครรภ์ ถัดจากอุ้มหลานก็นั่งฟังพี่สาวสอนข้าและสีเช่อเรื่องสมุนไพร แม้ข้าไม่สามารถมีพลังยุทธได้ นางก็ยืนยันจะสอนข้า นางกล่าวว่าหากหลอมยามิได้ เจ้าใช้ผู้อื่นหลอมก็สิ้นเรื่อง เมื่อก่อนพี่สาวไร้พลังยุทธใดๆ พี่สาวก็เคยแสดงให้เจ้าเห็นมิใช่หรือว่าการพลิกแพลงนั้นเป็นอย่างไร ข้ารู้ นางหวังดีต่อข้า นางอยากให้ข้าเป็นแพทย์โอสถ มีสำนักเทพโอสถหนุนหลัง มีผู้คนเคารพเกรงใจ ทั้งพี่สาวและพ่อบุญธรรม ดีต่อข้ากับพี่ชายมาก สุดท้ายข้าก็คิดถึงบิดามารดาที่แท้จริงของข้าอยู่ดี แต่ทุกคนล้วนตายเพราะข้า ท้องฟ้าวันนี้มืดครึ้ม ข้าแหงนมองพลางโบกมือให้ผู้ป่วย หาที่หลบกันฝนก่อน แม่เฒ่าท่านหนึ่งบอกอาการป่วยของตนให้ข้าฟัง ข้าพิจารณาตามที่เคยเรียน จากแพทย์โอสถหลวงชิวและพี่สาว พบว่าแม่เฒ่าผู้นี้มีอาการป่วยไม่รุนแรงมาก แต่นางวิตกจนเกินเหตุ ข้าจึงเขียนตัวยาเทียบหนึ่งให้นางกลับไป สายลมเริ่มพัดรุนแรง ข้ายกแขนเอาชายเสื้อบังเศษฝุ่น พายุจะเข้ากระมัง เมื่อครั้งยังเด็กที่ข้าชอบที่สุดคือสายฝน แต่โศกนาฏกรรมวันนั้นเกิดในวันที่สายฝนหลั่งริน เลือดสีแดงฉานของวิหารเทพโหราหลอมรวมกับสายฝน วันนั้นคือฝนโลหิต เมื่อยามฝนตก ข้ามักจะเก็บตัวและจุดกำยานสงบใจหลับ จนกว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นไปข้าต้องกลับจวน สายฝนแม้จะเย็นสบาย แต่ไม่อาจอยู่มองดูได้ ข้าไม่อยากหวนคิดถึงเหตุการณ์อันเศร้าสลดนั้น ฉับพลัน ข้ารู้สึกปวดดวงตา คล้ายกับว่าถูกควัก มีโลหิตไหลออกมา ผู้คนล้วนแตกตื่น บางก็ว่าข้าถูกพิษร้าย บางก็ว่ามีผู้ลอบทำร้ายดวงตาข้าความจริงข้าก็ชังดวงตาคู่นี้ บ่อยครั้งนึกอยากควักมันออกไป แต่ก็ไม่กล้าพอ ข้ายังหวังว่าจะมีสักวัน ที่ได้มองเห็นคนในวิหารเทพโหรากลับมา โลหิตยังคงไหลนองเต็มเบ้าตา ข้าถูกดึงเข้ามาในดวงตาเทพโหรา ในนั้นมีเงาร่างสูงใหญ่ สวมอาภรณ์สีดำสลับขาว กำลังนั่งตกปลา เขาหันมามองหน้าข้า ข้ามองหน้าเขา เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่เราจะได้พบกัน เมิ่งเหยียนสือ เขาเริ่มกระตุกคันเบ็ดขึ้นมา เบ็ดนั้นไร้ปลา มอบดวงตาของเจ้าให้ข้า เอาไปเถิด ข้ามิได้แยแส ดวงตาคู่นี้แม้แต่นิด เมิ่งเหยียนสือ หากเจ้ามีใจอยากตอบแทนบุญคุณ ชั่วชีวิตนี้จงหมั่นช่วยเหลือผู้คน โดยไม่หวังผลตอบแทน บำเพ็ญความดี ภาวนาให้ราชันเทพอสูรฟื้นคืนโดยเร็ว บุรุษผู้นั้นมองข้า เงาร่างของเขาค่อยๆจมลงไป ในดวงตาเทพโหราอันเป็นทะเล เขากลายเป็นเต่าสีดำตัวใหญ่ นั่นคือเทพอสูรเซียนอู ข้าอยากจะจมดิ่งลงไป อยากตามเขาไป เพื่อไปดูว่าบิดามารดาของข้าเป็นอย่างไร ข้าสูดอากาศเฮือกใหญ่ คล้ายถูกขับไล่กลับมายังโลกแห่งความจริง ดวงตาของข้ายังพร่ามัวไปด้วยสีแดงฉานจากโลหิต เหยียนสือ ข้าไม่ได้ยินเสียงนี้มาหลายปี พยายามควานหาว่าเจ้าของเสียงอยู่ที่ใด นี่เป็นเสียงท่านแม่ของข้า ควานไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า ข้าได้แต่ยิ้ม ดูท่าข้าจะฝันไปกระมัง รอยยิ้มของข้าอาจจะดูโศกเศร้า ผู้คนจึงสะอื้นไห้เบาๆ ข้าพยายามเช็ดคราบโลหิตออกจากดวงตา มือคู่หนึ่งลูบไล้ใบหน้าของข้าอย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วนั้นอบอุ่นนัก เหยียนสือ พวกเรากลับมาแล้ว เจ้าเด็กผู้นี้หลับยาวจนพี่สาวตกใจ ตึงเครียดจนไม่มีแรงเบ่งลูกแล้ว ข้าลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง พบว่าพี่สาวกำลังถอนหายใจอย่างโล่งอก ใบหน้านางคลายความกังวล ข้ามองเพดานของห้องนอน พลางทอดถอนใจ ที่แท้ข้าก็ฝันไป เหยียนสือฟื้นแล้วหรือ มา แม่ทำโจ๊กเอ็นหอยของโปรดเจ้าเอาไว้ ข้าจ้องมองภาพนั้น ราวกับกลัวว่ามันจะหายลับตาไป สตรีที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนผู้นั้น ท่านแม่ ข้าพยายามไขว่คว้าท่านแม่เอาไว้ กลัวว่าจะเป็นเพียงภาพฝัน ข้าก็ยืนอยู่ตรงนี้ เจ้าลืมทักทายบิดาบังเกิดเกล้าได้อย่างไรบ่อยครั้งที่ข้าร้องไห้เพราะความเสียใจ แต่ครั้งนี้ข้าร้องไห้เพราะดีใจที่สุดในชีวิต ท่านพ่อท่านแม่ของข้าดูแก่ชรากว่าเดิมเล็กน้อย เป็นไปตามกาลเวลาที่ไม่ได้หยุดพัก เป็นบุรุษเต็มตัวแล้วยังร้องไห้ วันหน้าสตรีใดจะอยากแต่งงานกับเจ้า พี่ชายข้า เมิ่งเหยียนซานมองข้าด้วยสีหน้าระอายใจ แต่แววตาเขาปิติยินดีเมิ่งเหยียนซาน วันนั้นเจ้าเองก็ร้องไห้ เสียงพี่สาวเอ่ยขึ้น ทั้งคู่เอาศอกถองกันครู่ใหญ่ เหยียนซาน หวางโฮ่กำลังตั้งครรภ์ เจ้า ท่านแม่ดุพี่ใหญ่ ข้าเห็นพี่สาวยิ้ม ลูบท้องอย่างภาคภูมิใจ มา ข้าเคยได้ยินท่านพ่อเล่าว่า เจ้ามีคู่มั่นตั้งแต่เกิด เมิ่งเหยียนซาน ข้าจะพระราชทานงานแต่งให้เจ้าเอง เหยียนสือ เมื่อครู่เหมือนเจ้าจะพูดคุยได้แล้ว ข้าพูดได้แล้วจริงๆ วันนั้นข้าคล้ายกลายเป็นคนบ้า เอาแต่พูดกับท่านพ่อท่านแม่ไม่หยุด ข้ารู้สึกว่าการพูดทั้งชีวิตมารวมกันยังไม่เท่าวันนี้เลยด้วยซ้ำ ข้าหลับไปถึงสิบวัน ตื่นมาพบเรื่องน่ายินดี คนในวิหารเทพโหราที่ถูกเผ่าเมคาสังหาร ล้วนแต่กลับมาจนหมด พวกเขาไม่มีดวงตาสีประหลาดอีกแล้ว เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา เจ้าครองแคว้นเยี่ย พระราชทานที่ดินตรงรอยต่อ ระหว่างแคว้นเยี่ยกับอดีตแคว้นเหลียน ให้วิหารเทพโหราอยู่อาศัย และทำมาหากิน กล่าวว่าให้พวกเราเชื่อมผู้คนสองแคว้นเข้าหากัน พี่ชายข้ากำลังจะแต่งงานในเดือนหน้า กับคู่มั่นที่เพิ่งหวนกลับมาของเขา นางเป็นคนใจเย็น ทั้งยังมีรอยยิ้มประดับใบหน้าเสมอ ท่านพ่อท่านแม่และพ่อบุญธรรม พึงพอใจมาก เยี่ยไปตรงกระตุกชายเสื้อ ดำ นิ้วกลมป้องเขาชี้ที่ดวงตาของข้า จากนั้นหันไปหัวเราะคิกคักกับเยี่ยหานชิง ดวงตาของข้ากลายเป็นสีดำแล้วหรือ ช่างน่ายินดี สิบสองปีต่อมา แม้จะไร้พลังยุทธแพทย์ แต่ผู้คนเรียกข้าว่าปรมาจารย์แพทย์เมิ่ง ข้าในวัย ยี่สิบแปด ปี ยังคงหมั่นทำความดี สร้างบุญกุศล เพื่อตอบแทนคุณราชันเทพอสูร ตามที่เทพอสูรเซียนอู่บอก ข้ากำลังดูการก่อสร้างโรงหมอของพี่สาว และเจ้าครองแคว้น เจ้ากรมร่างท้วมที่รับผิดชอบการก่อสร้างบอกว่าสร้างห้องตรวจโรคแบบพิเศษให้แก่ข้า พลางถามความเห็น เพราะอยากให้ข้าพึงพอใจในสถานที่ ท่านนะเหยียนสือ เยี่ยสูเมิ่ง เสี่ยวกงจู่ลอบมองซ้ายขวา ก่อนแบมือขอบางสิ่งจากข้า ข้าล้วงเอาขวดหยกในอกเสื้อให้นางไป นางยิ้มประจบ แล้วหนีหายไปทางสมาคมการค้าสกุลเฉิน ท่านนะ ของข้าเล่าเยี่ยไปตรงโอดครวญ เขารีบเดินมาหา พลางแบมือขอจากข้า ข้ามองไปทางพี่สาว ที่กำลังถกเถียงกับเจ้าครองแคว้นเยี่ย เรื่องสถานศึกษากับโรงหมอว่าผู้ใดควรได้พื้นที่มากกว่ากัน ปีนี้เจ้ามาช้าอีกแล้ว ปีหน้ารีบมาให้เร็วหน่อย ตอน หมายปองต้นบุปผาเงินทอง ข้าคือเยี่ยไปตง ไท่จือแห่งแคว้นเยี่ย ข้ามีน้องชายและน้องสาวอย่างละหนึ่ง มีญาติผู้พี่ผู้น้องมากมาย ข้ามิใช่ไท่จือ ผู้มีภาพลักษณ์อันเคร่งขรึม ข้าเป็นคนยิ้มแย้มอารมณ์ดี เช่นพระมารดา น้องรองต่างหาก ที่ได้ใบหน้าอันเฉยเมย เป็นมรดกจากพระบิดา ข้าเป็นบุคคลที่ทั้งจักรวรรดิจับตามองมากที่สุด เพราะบิดาข้าเป็นบุรุษอันดับหนึ่ง มารดาเป็นถึงจอมเทพโอสถ เมื่อมีพระบิดาและพระมารดาที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ ข้าจึงต้องตั้งใจให้มาก พยายามศึกษาเล่าเรียนแต่เล็กแต่น้อย สี่ตำราห้าคัมภีร์ล้วนแตกฉาน ตำราปรุงยาพระมารดาก็พอจะเข้าใจ แต่ข้าก็ยังเทียบกับพระบิดามิได้อยู่ดีท่านอาจือหลีกล่าวว่าข้าน่าจะได้มรดกทางสติปัญญามาจากพระมารดา เขาหลอกด่าพระมารดาข้าอยู่หรือไม่ ในฐานะไท่จือ ข้าควรจะเป็นผู้มีทรัพย์สินมากมายที่สุดในหมู่พี่น้อง แต่น้องรองของข้าเป็นแพทย์โอสถ เขาปรุงยาเมื่อใด มีคนต่อแถวรอซื้อกันข้ามปี และน้องเล็กของข้า แม้นางจะไม่ฉลาดเรื่องการร่ำเรียน ทว่านางกลับฉลาดเรื่องการหาทรัพย์เข้าตัว นางมักชิงตัดหน้าไปขอยาจากท่านน้าเหยียนสือ และปรมาจารย์แพทย์สีเช่อ ในขณะที่ข้ายังคงง่วนอยู่กับการเคี่ยวกรำของบรรดาราชครูทั้งหลาย ข้าจึงกลายเป็นคนยากจนที่สุด ภายในท้องพระคลังของแคว้น ข้ามองกองทรัพย์สินของตนที่นับวันยิ่งจะลดลงเรื่อยๆ หันไปทางซ้าย น้องเล็กของข้ามีมากกว่าข้าสองส่วน หันไปทางขวา มองของน้องรอง ดูเหมือนจะมีมากที่สุด ข้านั่งมองบัญชีทรัพย์สินแล้ว ได้แต่ปลงตก เกิดเป็นไท่จื่อนั้นยากลำบาก ทรัพย์ก็ต้องประทานให้ผู้คนเดือดร้อน คิดจะเล่นการพนันแสวงโชค ก็ดูเสื่อมเสีย คิดจะเรียกทรัพย์จากการค้าก็ไม่เข้าที ปล่อยไว้เช่นนี้ในวันหน้า ข้าต้องหมดตัวเป็นแน่ ไปตง เจ้าเถนตรงเกินไป หากรู้ว่ามีสายตาผู้คนคอยจ้องมอง เจ้าก็ต้องใช้คนอื่น ในวันหน้าเจ้าจะขึ้นเป็นเจ้าครองแคว้น ทรัพย์สมบัตินั้นเป็นสิ่งที่ขาดแคลนมิได้ น้ำท่วมก็คลังหลวง ภัยแล้งก็คลังหลวง สงครามก็คลังหลวง งานพิธีต่างๆก็คลังหลวง เมื่อคลังหลวงหมด ก็ต้องเป็นคลังเจ้า หากคลังเจ้ายังน้อยนิดเท่านี้ วันหน้าเจ้าจะกลายเป็นยาจก ที่แม้แต่ขอทานยังมีอาหารกินดีกว่า ผู้กล่าวคำนี้คือเฉินหมิงจู บุตรสาวของท่านลุงเฉินเฮ่า ท่านลุงเฉินเฮ่ามีบุตรสองคน เป็นฝาแฝดชายหญิง นางคือแฝดคนพี่ ข้ากับนางค่อนข้างสนิทสนมกัน นางเกิดก่อนข้าหนึ่งปีเลยทีเดียว คำเตือนของนางทำให้ข้าสะท้านไปทั้งร่าง ข้าคงไม่ตกอับปานนั้นกระมัง นิสัยหว่านเงินคนงาม หากเลิกได้ก็เลิกเถิด แคว้นเจ้ามีเสี่ยวกงจู่หว่านแล้ว เจ้าสมควรเก็บออมให้มาก ข้าก้มหน้ารับฟังด้วยความรู้สึกผิด ข้าเพียงชอบตกรางวัลให้ผู้คนเท่านั้น คงไม่ทำให้ข้าอับจนปานนั้นกระมัง เอาเถิด เจ้ายังเด็กเกินจะเข้าใจความสำคัญของทรัพย์ พี่สาวผู้นี้จะช่วยดูแลให้เจ้าเองเกิดก่อนข้าปีเดียว ยกตนเป็นพี่สาว สูงเท่าไหร่ของน้องชายผู้นี้ ยังกล้าจะยืดอก ข้าส่งบัญชีทรัพย์สินตนเองให้นางอย่างไม่สบอารมณ์ นางกำนันมาตามข้าไปเรียนอีกแล้ว ข้าเป็นบุตรชายคนโต ชีวิตนี้ไม่มีพี่สาว ในสายตาข้า ข้าไม่เคยเห็นเฉินหมิงจูเป็นพี่สาวแม้แต่น้อย เมื่ออายุสิบหกปี ข้ากับน้องรองก็เดินทางไปสำนักศึกษาเฟยหมิง หอเทียนหลงร้างผู้มาอยู่หลายปีแล้ว ญาติผู้พี่ผู้น้องคนอื่นล้วนแต่ยังไม่มา ส่วนน้องรองเอาแต่ไปสำนักเทพโอสถ ข้าอยู่คนเดียวจึงรู้สึกหว่าเหวบ้าง มองไปบนท้องฟ้าอันมีหมู่ดาวมากมาย ท้องฟ้าจะเงียบเหงาเหมือนข้าหรือไม่หนอ ข้าดำเนินรอยตามพระบิดา ศึกษาวิชาการปกครองและวิชาต่างๆ ที่ผู้จะเป็นเจ้าครองแคว้นในอนาคตต้องศึกษา ในมือมีตำราเดินถือไปร่วมเรียนกับผู้อื่น พวกเขามองข้าแล้วซุบซิบกัน ข้าจึงรักษาภาพลักษณ์อันเคร่งขรึมศึกษาอย่างตั้งใจ จากนั้นมีกูเหนี่ยงมากมาย ทำผ้าเช็ดหน้าหรือสิ่งของร่วงหล่นต่อหน้าข้าอยู่เสมอ ในฐานะสุภาพชนคนหนึ่ง ข้าสมควรเก็บไปคืนพวกนาง ยังไม่ทันที่จะก้มลง ก็มีมือคู่หนึ่งมาแตะไหล่ข้า ผู้มาเป็นสตรี นางคือเฉินหมิงจู ผู้ที่นับวันยิ่งมีแววตาเย้ายวน ดุจนางมารร้ายล่อลวงผู้คน หลายปีมานี้ เห็นหน้านางแล้วใจข้าสั่นแปลกๆชอบกล จนข้าถึงกับเคยคิดจะขอยาจากน้องรองมากินอยู่บ้าง ทำสิ่งของร่วงหล่น เห็นแล้วเกะกะนัก พวกนางไม่มีกระดูกหรือ จึงหยิบจับสิ่งของไม่อยู่มือ ไปตรง เจ้าเองก็อย่ามองเจตนาผู้อื่นไม่ออก หัดเอาอย่างน้องรองของเจ้า มองผ่านไปเสีย ข้าพยักหน้ารับ หมิงจูวันนี้ นางสวมอาภรณ์แดง ดูสวยงามเย้ายวนอย่างบอกไม่ถูก เห็นแล้วคันยุบยิบในอก ข้าจึงพานางไปร้านอาภรณ์ เลือกสีส้มอ่อนสลับขาว ดูเรียบร้อยให้นาง คิ้วเรียวขมวดมุ่นบนใบหน้า แม้จะมีคำถาม แต่นางก็ยอมไปเปลี่ยนเป็นอาภรณ์นั้น ข้ามองอย่างพึงพอใจ ถัดมาคือริมฝีปากแดงแต้มชาติของนาง ข้าใช้ผ้าเช็ดหน้าลบออก เหลือเพียงสีชมพูอ่อนจาง ข้าพึงพอใจมาก ได้ยินว่าลูกชายมักชอบคนที่เหมือนมารดา เจ้าไม่ชอบที่ข้าแต่งตัวเช่นท่านน้าไปชิงหรอกหรือ ข้าลูบหัวนางพลางส่ายหน้า ความชมชอบของข้ากับพระบิดานั้นต่างกัน ข้าเองก็ไม่ค่อยชอบสีแดงนัก ยิ่งรวมกับดวงตาที่ได้จากท่านพ่อมา ยิ่งดูคล้ายนางจิ้งจอก นางบน ดวงตานางนับว่าได้จากท่านลุงเฉินเฮ่า ดูเย้ายวนโดยกำเนิด ทำให้ผู้คนใจสั่นได้โดยง่าย ข้าเองก็หลบเลี่ยงยากที่จะไม่ใจสั่น เฉินหมิงจูยังคงตัวเล็กเช่นวันวาน แต่ไม่ว่าจะกี่ปี ข้าสูงขึ้นเท่าใด นางก็สูงเพียงหน้าอกข้าเท่านั้น นางลอบมองใบหน้าข้า กล่าวเสียงอึกอักว่า ไปตงแต่เล็กแต่น้อยข้าก็ดูแลบัญชีให้เจ้าทำการค้าให้เจ้าเรียกได้ว่าทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมาก็อุทิศให้เจ้ายิ่งกว่าบิดามารดาข้าเองก็อายุสิบเจ็ดแล้วเรื่องบางเรื่องนั้นเจ้าเองก็ควรเห็นแก่หน้าข้าบ้างข้าพยักหน้ารับว่าอืมวันถัดมาเฉินหมิงจูบุกมาหอเทียนหลงพร้อมโยนหยกพระราชทานใส่ข้าด้วยแรงโทสะเจ้าตัวบัดซบข้ามิได้ต้องการตำแหน่งเศรษฐีใหญ่แห่งแคว้นเยี่ย เฮ้อเช่นที่ท่านอาจือหลีกล่าวสตรีนั้นเอาใจยากข้าผุดรอยยิ้มที่มุมปากหลังจากนางจากไปน้องรองเงยหน้าขึ้นมาจิบชาพลางทอดถอนใจว่า พี่ใหญ่ท่านอยากดำเนินรอยตามพระบิดาแม้กระทั่งเรื่องให้สตรีขอแต่งงานหรือข้าอมยิ้มอย่างน้อยก็จะได้พูดอวดอ้างต่อลูกหลานพระบิดาเองยังมีรอยยิ้มเมื่อบอกว่าพระมารดาขอท่านแต่งงานอย่างไรแล้วข้าจะน้อยหน้าได้เช่นไรกัน เช่นท่านเรียกว่าโรครักการกลั่นแกล้งสตรีที่ตนพึงพอใจโดยมากบุรุษล้วนแล้วแต่เป็นกันหลายคนยังไม่ถึงขั้นต้องรักษาสีหน้าของข้านั้นไร้ยางอายกล่าวเสริมเขาว่า โรคนี้ถ่ายทอดมาทางสายเลือดเฉินหมิงจูโมโหข้ารุนแรงมากนางหายหน้าไปหลายวันข้าคิดว่าน่าจะหยอกนางแรงเกินไปหลังจากเสร็จธุระจึงคิดจะไปขอโทษแล้วพูดคุยกันดีๆตามหานางอยู่นานพบว่านางกำลังนั่งทำบัญชีพร้อมสาปแช่งข้าว่าเป็นตัวทื่มทื่อที่ชีวิตนี้ยังแยกแยะไม่ออกสายตามืดบอดน้องชายฝาแฝดของนางพยายามส่งสายตาบอกว่าข้ายืนอยู่ทางด้านหลังจนใจที่เวลาเฉินหมิงจูโมโหนางมักไม่ค่อยสังเกตสิ่งรอบข้างเอาแต่จะระบายอารมณ์หมิงจูเมื่อทนฟังนางด่าข้าต่อไปไม่ไหวจึงเรียกนางเบาๆหมิงจูชะงักจากนั้นมองข้าอย่างขุ่นเคือง ทำข้าโมโหแทบตายเพิ่งจะมาหาหรือ อืมหลายวันก่อนยุ่งเล็กน้อย นอกจากเรื่องเรียนแล้วชีวิตเจ้ามีเรื่องยุ่งด้วยหรือคำค่อนขอดของนางออกจะดูถูกข้าอยู่บ้างข้านั่งลงรินน้ำชาให้ตนเองพลางกล่าวอย่างราบเรียบว่า จะแต่งภรรยาผู้ร่ำรวยจากสกุลพ่อค้าพ่อตาเรียกสินสอดได้รุนแรงจนท้อใจกล่าวว่านอกจากเสียไปชิงให้หน้าน้ำแข็งยังต้องมาเสียบุตรสาวให้บุตรชายของหน้าน้ำแข็งอีกย่อมสมควรเอาคืนให้หนักหน้าน้ำแข็งท่านลุงเฉินเฮามักเรียกพระบิดาข้าเช่นนี้เสมอเฉินหมิงจูหน้าแดงก่ำกล่าวเสียงแผ่วเบา เจ้า เจ้าไปหาท่านพ่อข้ามาหรอกหรือ รอเจ้าเป็นสาวเทื่อ สินสอดน่าจะลดลงอยู่กระมัง เจ้า เอาจริงหรือ ข้าล้อเล่นเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ภายในสามปีนี้ ข้ายังแต่งงานมิได้ เจ้ารอได้หรือไม่ แค่เจ้ารับปากว่าจะแต่งข้าเป็นภรรยา สามปีห้าปี ข้าล้วนรอได้ ข้าทอดถอนใจ มองใบหน้านาง พลางนึกถึงท่านลุงเฉินเฮ่า ว่าที่พ่อตา หลายวันก่อน เขาเปิดรายการสินเดิมของนางให้ข้าดู พร้อมกล่าวว่าการค้าทั้งหมดในสกุลเฉินครึ่งหนึ่งเป็นของนาง ข้าจะอัญเชิญบุปผาล้ำค่า เรียกเงินเรียกทองมาครอบครอง ก็ต้องรักษาหน้าของนางและสกุลเฉิน ให้ข้าลองใคร่ครวญดูว่าต้องทำอย่างไรจึงจะเหมาะสมกับฐานะ สามปีต่อจากนี้ข้าต้องขยันหาทรัพย์มาแต่งภรรยาเสียแล้ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ